ดีค่ะสวัสดีค่ะบักดอกบักม่วงออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ดอกบักม่วงออกแล้วเนี่ยนะสินั่นให้เบิ่งเนาะน่ะออกแล้วค่ะโอ้ยอ่อนซ่อนลายอ่อนซ่อนดอกมะม่วงค่ะ ปีที่แล้วก็บ่ออกปีนี้ออกอยู่ค่ะค่ะนี่เห็นไหมกำลังกำลังค่อยทยอยทยอยออกบ่ทันหลายดอกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายใส่สินั่นให้เบิ่งมือจับโทรศัพท์บ่นี่นี่ค่ะกำลังออกเนาะค่ะเนาะค่อยออกเนี่ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่อยออกค่อยออกค่อยออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่ม มันก็แล้วบ่หันนั่นนั่นเนาะค่ะเนาะก็เลยเห็นบ่ ค่อยออกค่อยออกเห็นไหม นี่ค่ะบ่หันหลายปานใดค่ะพุ่นละเมดเดือนเมดเดือนนี้ละ <coughs> เขาจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเห็นชัดเจนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็บ่หันหลายวันนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะกะกาวได้เนาะเพราะว่าอันเขาออกซ่าออกลาปีนี้นะคะบักม่วงนะ ยายใส่นึกว่ามันสิบ่เป็นอีกค่ะ แต่ว่าบ้านอื่นก็เป็นคือกันบ้านอื่นก็ลาคือกันสวยคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะเนี่ย เนี่ย ซูมให้เบิ่งค่ะ มันอยู่ไกลยายใส่อั่นย่านบ่เห็นเนาะค่ะเนาะอ่านี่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  ค่ะ ค่ะ เป็นอันอยู่ต่ำๆก็มีค่ะนี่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 อยู่ต่ำๆเนาะค่ะเนาะกำลังเปาะแปะออกมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะพุ่นละ กลางกลางๆเดือนกุมภาค่อยสิเต็มต้นนะยายใส่ว่านี่ กลางเดือนกุมภาค่อยสิมาไทยให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เต็มต้นคือสิงาม โอ้ยคันนั่นเหรอหอมห่วยๆเด้ หอมห่วยๆดอกมะม่วงหวานยายใส่นี่อืม นี่ค่ะ ดอกมะม่วงมะม่วงฟ้าลั่นเนาะเนาะมะม่วงฟ้าลั่นยายใสสุปีนี่เต็มต้นอยู่ปีนี้เลยเป็นจังไดบุเพราะว่า อ่ายายใสอันห้านลงอะนะห้านลงแล้วเขาก็สิบ่ใครปานใดเนาะเขาก็สิอ่าไป บ่ใครอันนั้นหยุดการอันนั้นของเขานะใบเขาก็บ่มีได้เพิ่นห้านคักห้านแหน่ห้านออกหมดก็เหลือแต่อันลำต้น <laughs> อ่ะยายใสก็ว่าเอาเจ้ามันออกหมดออกเกลี้ยงเนาะบอกว่า เอาลงเอาลงครึ่งหนึ่งซื่อๆเอาลงครึ่งต้นให้มันเหลือใบเหลือจากจากต้นสูงๆน่ะให้ให้ ให้เอาลงครึ่งหนึ่งหั่นนะอันเพิ่นเลิดเอาออกคักออกหมดออกเกลี้ยงออกใดโอ้ยเหลือแต่ลำต้นมันใช้เวลาสองปีค่อยมีฟอร์มแบบนี้เนาะค่ะเนาะใช้เวลาสองปีเด้ค่ะค่อยสิเป็นฟอร์ม ฟอร์มเขาค่อยสิได้อ่า อ่าค่อยสิเป็นแบบที่เห็นอยู่นี่ค่ะเหลือแต่ลำต้นคนหล่นเนาะค่ะเนาะโอ้ยสร้างก็ได้ผู้ตัดก็ได้ก็ออกคักออกแน่เพิ่น เอาออกคักๆรอดว่าซั่นเอาดีตอนบ่อืมยังมีชีวิตรอด <laughs> เอ่ออันก็มันบ่มีชีวิตรอดเฮ็ดจังไดยายใส่ก็เสียดายเด้อเนาะ ก็ใส่เวลาตั้งสิบปีเด้ค่ะต้นมะม่วงซุ่มนี่พอยายใส่ปลูกสร้างบ้านเสร็จก็ปลูกโลดเนาะเนาะ อ่า ต้นดอกมะม่วงดอกมะม่วงพามาเบิ่งดอกมะม่วงกำลังอ่อนซ่อนค่ะเพราะว่าเขาเขาก็ติดติดดอกเนาะเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ดอกบ่หลายเดี๋ยวดอกหลายๆจะมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งให้ใหม่เนาะค่ะเนาะว่า ประมาณพู้นละกลางเดือนกุมภาคือสิเต็มต้นอยู่ดอกยายใสว่าเนาะค่ะเนาะต้องใช้เวลาค่ะ ต้องใช้เวลาจักหน่อย ขอบคุณมากเลยล่ะขอบยายไผ่พาเมืองดอกม่วงบ้านยายใสค่ะดอกม่วงฟ้าลั่นบ้านยายใสนะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกคนทุกคนนะคะที่ไม่กดไลค์กดตามกดติดตามกดแชร์ให้ยายใสขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ